ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมารีวิวกิจกรรม collab ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าตอนนี้นะครับมีหลุดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนก็คือ Free Fire นะครับจะไป collab กับโกโจนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดโกโจนะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100%นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของชุดโกโจนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าพี่จะรีวิวแบบละเอียดให้ดูนะครับเนาะว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะและ collab กันจริงหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็ในการ collab ครั้งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนก็เรียกร้องขอกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าอยากให้พี่รีวิวนะครับเนาะและอยากให้พี่นะครับเนาะแบบว่าเอาให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยละกันนะครับ คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับโนว่ากิจกรรมโกโจนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยละกันนะครับโนว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้นะครับพี่ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับโนว่าจะมีในส่วนต่างๆประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็มีหลุดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ พี่ขอบอกเลยละกันนะครับโนว่าสิ่งที่หลุดเข้ามาเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนก็เป็นทางด้านในส่วนของชุดนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านในส่วนของชุดโกโจนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับ ทุกคนก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนแต่ละชุดนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับมีแต่ชุดเท่ๆแล้วก็ชุดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับแต่ละชุดนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่า แต่ละชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหรือว่ามีการ collab จริงไหมนะครับตอนนี้ยังไม่มีคำตอบชัดเจนนะครับเนาะแต่ถ้ามีหลุดมาขนาดนี้แล้วนะครับพี่คิดว่าในวันใดวันหนึ่งนะครับเนาะอาจจะมีการ collab กันแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ collab ชัวร์ตอนนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของเอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะครับเป็นพี่เอกนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการ collab นะครับเนาะแล้วก็เป็นทางด้านของดิจิมอนนะครับเนาะก็เป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งนะครับที่แบบว่าจะมีการ collab นะครับเนาะส่วนโกโจนะครับก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับจะมีการ collab เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับพี่ก็ขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับท่าทางก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับท่าทางนะครับน้องก็ถือว่าแต่ละท่าทางนะครับน้องก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนและ พี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับทุกคนก็คือยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็มีหลุดมาประมาณนี้นะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับและทุกคนตรงนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมให้เราได้เล่นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาในรูปร่างลักษณะนะครับเนาะก็คือเป็น Hyper Book นะครับทุกคนเรียกได้ว่าครั้งนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรม Hyper Book นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Hyper Book นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีชุดเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นเงาประมาณนี้นะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะหน้าตาเข้าเกมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือเวลาเราแบบว่ายืนหน้าห้องโถงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและมุมซ้ายบนนะครับก็จะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะและหน้าตากิจกรรมนะครับทุกคนก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีหลุดเข้ามานะครับว่าบางคนนะครับเนาะก็คือเอาไปอยู่ใน map แล้วนะครับนี่เลยนะครับก็มีการซูม scope นะครับประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหอยู่ใน map แล้วเลยนะครับเป็นประมาณนี้นะครับที่เรียกว่าเป็น map ปัจจุบันเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็มีหลุดมานะครับจากเซิร์ฟต่างประเทศนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีหลุดมาขนาดนี้นะครับเราก็มีลุ้นแล้วนะครับพี่ยังให้เข้ามามากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนหน้าตากิจกรรมนะครับบางคนก็บอกว่าจะเป็นลักษณะในกิจกรรมสุ่มนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเราจะได้สุ่มประมาณนี้นะครับเนาะหาดวงตานะครับให้ครบแล้วก็เราจะได้นะครับเนาะในส่งคาตานะท่าทางแล้วก็ชุดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีให้เราสุ่มประมาณนี้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีทางด้านของ skin หมัดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังจะมีอีกนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนะครับก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับคาตานะตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนเรื่องชุดต่างๆนะครับเนาะที่พี่รีวิวไปเมื่อสักครู่นะครับเนาะเรียกได้ว่าจะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและแต่ละชุดนะครับทุกคนก็คือพี่คิดว่าน่าจะมีการ collab กันจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละชุดนะครับก็มีหลุดเข้ามาแบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับเนาะพี่คิดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาหรือว่าน่าจะมีการ collab กันแน่นอนในอนาคตนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ละชุดทุกคนก็ดูได้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับแต่ละชุดนะครับเรียกได้ว่าเท่ๆทั้งนั้นนะครับเนาะเราก็หน้าตากิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะทุกคนสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าถ้าหลุดมาขนาดนี้แล้วนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีความเป็นไปได้ประมาณ 80% แล้วนะครับเนาะถ้ามีหลุดมาขนาดนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหน พี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของซุโกโจนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรม หรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับก็สะสมเพชรตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่าบางชุดที่แบบว่ามันจะเท่ๆนะครับทุกคนส่วนมากนะครับมันจะอัปเดตเข้ามาในรูปแบบการเติมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็อย่าลืมละกันนะครับทุกคนสะสมเพชรไว้เลยนะครับเนาะถ้าจะให้คุ้มก็คือเติมเป็นรายอาทิตย์นะครับเนาะและเข้าไปล็อกอินแต่ละวันประมาณนี้นะครับทุกคนมันจะคุ้มมากๆสำหรับคนที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหรือว่าคนที่มีงบน้อยๆนะครับส่วนกิจกรรมเพิ่มเติมก็จะมีทางด้านของหน้าตานะครับทุกคนหรือว่าดวงตานะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีดวงตาประมาณนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมโกโจที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับเนาะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นในอนาคตนะครับเนาะอาจจะไม่ใช่วันนี้นะครับทุกคนแต่ในอนาคตนะครับเรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเพราะว่ามีหลุดมาขนาดนี้แล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเราที่แบบว่ายังสะสมเพชรไม่ทันนะครับก็รีบสะสมเพชรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้สะสมเพชรนะครับเนาะก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย